กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผม ไปตามต่อกันเลยครับบอล่อชาครับไปตามต่อครับอ่าวดอนคนนอนนาพี่น้องอ่าวดอนคนนอนนางวดที่แล้ว8เข่าหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ8เข่าหลักร้อยก็ถือว่าเข่านะพี่น้องภายใน3ตัวสุดท้ายนะครับถ้าเข่าเลขวิ่งก็คือได้ต่อเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่เข่าก็คือบ่ได้ต่อเนาะพี่น้องเนาะต้องทำผลงานอย่างดีไม่ต่ำกว่า3ครั้งก็ได้เข้ามานำเสนอพี่เสนอน้องเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับผม นี่เป็นแนวทางของอ่าวดอนคนนอนนางวดที่แล้วพี่น้อง งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วของอ่าวดอนคนนอนนาพี่น้องอ่าวดอนงวดวันที่16มิถุนายน2566อ่าวดอนคนนอนนาเนาะครับเนาะวิ่ง บน8 8ไปอยู่หลักร้อยก็ถือว่าเข่าพี่น้องจับคู่ให้กับ83 84 86และ88หลุดพี่น้องวิ่งล่าง5ขาดกระจุยหลุดคักๆพี่น้องนะครับ52 53 56 57บ่มีเลยพี่น้องมี8หลักร้อย เลขวิ่งเข่าเต็มๆพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างอันนี้ก็ถือว่าเข่าพี่น้องเอาเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันอ่าวดอนคนนอนนาเนาะครับเนาะอ่าวดอนคนนอนนาเอามาฝากพี่ตอนน้องเลขหยังแน่มาเบิ่งกันพี่น้องครับผมเอาพี่น้อง มาเบิ่งอ่าวดอนครับผมงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะ1กรกฎาคมพี่น้องมาเบิ่งอ่าวดอนกัน2566ครับผม อ่าวดอน คนนอนนา นี่ครับอ่าวดอนคนนอนนา นะครับอ่าวดอนคนนอนนานะครับเนาะ หรือว่าคนป่าคนดอยนะครับว่าเขาเงินเขาสร้างเขาบ้านเขาซองพี่น้อง เขาเลยตั้งฉายาอ่าวดอนคนนอนนาวาซะแน่ พี่น้องอ่าวดอนคนนอนนา จะได้จับคู่จับคิงให้พี่ให้น้องวิ่งตัวใดจับคู่ตัวใดพี่น้อง มันจะได้ชัดเจนกันไปเนาะพี่น้องเนาะจะได้ชัดเจนกันไปเนาะพี่น้องนะครับ ของเรามีแนวทางอย่างมาฝากพี่ตอนน้องของอ่าวดอนเนาะพี่น้องเนาะ ของอ่าวดอนพี่น้อง ของอ่าวดอน ของอ่าวดอนงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะเราก็ยังบ่ทิ้ง8คือเก่าพี่น้อง เขายังไม่ทิ้ง8เนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นหยังบ่ทิมก็จัดให้คือเก่าพี่น้องสูตรไผสูตรมั่นพี่น้อง วิ่งพี่น้องเอา บ่มีไผรู้ทราบได้พี่น้องวิ่งบน พี่น้อง วิ่งบนจัด8เลยพี่น้องเรา เอา สูตรไผสูตรมัน จับคู่ให้มีหยังพี่น้องจับคู่ให้มีหยังเดี๋ยวได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องของอ่าวดอนคนนอนนาพี่น้องครับผมเดี๋ยวได้เบิ่งกันแน่นอนพี่น้อง สูตรไผสูตรมันพี่น้องว่ากันบ่ได้นี่มันก็คือแนวทางแต่ละบุคคลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะเลขบวกลบคูณหารบ่คือกันพี่น้องจิตใจคนเฮาก็ยังบ่คือกันเนาะครับเนาะเอาจับคู่ให้มีหยังพี่น้องเอาไปเบิ่งกัน8 8 2พี่น้อง8 3พี่น้อง8 5พี่น้อง8 7พี่น้อง นี่ครับ แนวทางอ่าวดอนคนนอนนาพี่น้องนี่ครับผมอ่าวดอนคนนอนนาพี่น้อง แนวทางของเราแนวทางบนพี่น้องมาเบิ่งแนวทางล่าง มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องแนวทางล่างของอ่าวดอนคนนอนนาพี่น้องแนวทางเลขแนวทางเล่าพี่น้องเลขล่างเนาะวิ่ง ล่าง วิ่งล่างคืออย่างพี่น้องวิ่งล่างของอ่าวดอนคนนอนนา วิ่งล่างไปที่ อย่างพี่น้องบาทพี่น้อง9พี่น้องเอา นี่ โอ้อ่าวดอนคนนอนนาคือเอาเลขสูงทั้งวันนี่สูตรได้เนาะ เอาสูตรเพิ่นก็เก่งคือกันล่ะพี่น้องบ่เก่งเพิ่นก็บ่กล้านำเสนอหรอกว่าเอามาลองเบิ่งกันพี่น้องมาลองเบิ่งกันของเรามีอย่างในสูตรเก้าเอา สูตร8สูตร9มีอะไรพี่น้องจับคู่มีอะไรบ้างพี่น้องเอา ลองเบิ่งบาดนี้กับอ่าวดอน9อะไรพี่น้อง9อะไรนะไปดูกันพี่น้อง9หยัง จับคู่ให้90 92 94 95 นี่แหละครับผม ความที่สวยงาม ความที่มั่นคงและแม่นยำ อ่าวดอนคนนอนนา จังได้เอามานำเสนอให้พี่ให้น้องครับผม นะครับ เลขอ่าวดอนจำชื่อลาวไว้เด้อพี่น้องเด้อ คนนอนนานะครับ คนนอนนาเนาะครับเนาะ อ่าวดอนคนนอนนาพี่น้อง จับคู่ให้เรียบร้อยพี่น้อง จับคู่ให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้เรียบร้อย มีหยังไปเบิ่งกันพี่น้อง เอางวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 พี่น้องครับผม อ่าวดอนคนนอนนาเนาะครับเนาะ งวดที่แล้ววิ่ง 8 เข้าหลักร้อยนะครับเนาะ งวดนี้ก็ยังบ่ทิ้ง 8 อยู่พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับผม วิ่งบน 8 บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ เลขวิ่งของอ่าวดอนเนาะ จับคู่ให้ 82 83 85 และก็ 87 พี่น้องนะครับผม พี่น้องครับ มาเบิ่งเลขวิ่งล่างลาวบัดนี้พี่น้อง เลขวิ่งล่างของอ่าวดอนเนี่ยพี่น้อง วิ่งล่างไปที่ 9 เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งล่างไปที่ 9 พี่น้อง จับคู่ให้พี่น้อง จับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะ 90 92 94 95 พี่น้องครับผม นี่คือแนวทางของอ่าวดอนคนนอนนาพี่น้องนะครับ ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC ครับ แคปหน้าจอของอ่าวดอนคนนอนนาไว้พี่น้อง ว่าลาวสิมีความมั่นคงแม่นยำบ่งวดวันที่ 1 กรกฎาคมพี่น้อง เอาแคปหน้าจอแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อใจดีมีกำลังแรงใจเนาะ หาแนวดีๆ แนวทางดีๆ มาฝากพี่ตอนน้อง เฮาสิรวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกพี่น้องครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วแล้วอย่าลืมอย่างเดียวพี่น้อง กดไลค์กดแชร์บ่เสียตังค์ กดไลค์กดแชร์ กดหลายๆ บ่ได้เสียตังค์พี่น้อง บ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้อง แต่ขอให้พี่น้อง น้ำใจคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม